บริการเซ็นเอกสารให้ถึงที่จัดส่งมอบรถฟรีให้ถึงบ้าน หากคิดถึงรถมือสอง โปรดคิดถึงเราสูงเนินรวมรถ วันนี้มะเหมี่ยวจะมานำเสนอโปรโมชั่นสำหรับวันแม่ ส่วนจะเป็นรถอะไรนั้นขอเชิญทุกท่านไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
Here we go!
นี่เลยค่ะ รถ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ สีส้ม เครื่อง หนึ่งจุดสอง สุดประหยัดน้ำมัน พร้อมรับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตร สุดประหยัดน้ำมัน กระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถมาพร้อมกับโลโก้และไฟฮาโลเจน ล้อแม็กแฟชั่นแต่งซิ่ง ขอบ สิบห้า เสริมอารมณ์ความสปอร์ตด้วยกิ๊บล็อกกันชน บั้นท้ายเดิมๆไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายทรงบูมเมอแรงและที่ปัดน้ำฝน เบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระและทำกิจกรรมอื่นๆได้ ภายในเบาะหนังนั่งสบาย สีดำตัดแดง พื้นที่เหลือเยอะ ดูจากท่านั่งมะเหมี่ยวนะคะ สำหรับออปชั่นด้านหน้าก็เรียกได้ว่าเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ แอร์ หัวเกียร์ คอนโซลด้านหน้า และพวงมาลัยก็เดิม ปกติราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขาย วันนี้มะเหมี่ยวมาจัดโปรพิเศษลดราคาให้ สามหมื่น บาท เหลือเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาท ใช้เงินดาวน์รถคันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมมีโปรโมชั่นจากทางร้าน ไม่ว่าจะเป็นบริการดีๆจากทางร้าน เช่น ภาษี พรบ ค่าจัดโอน และประกันภัยรถยนต์ฟรี ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมะเหมี่ยวได้ที่เบอร์โทรด้านบนนี้นะคะ และยังมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้หลังการขาย หนึ่ง ปีด้วยนะคะ วันนี้มะเหมี่ยวขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ